ผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะครับเบสท์เครื่องครัว Best Kitchen เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสินค้านะครับ ตัวนี้สินค้าเป็นเครื่องบดยาหรือบดสมุนไพรนะครับ ขนาด 4,500 กรัมนะครับผม ที่ร้านสามารถลูกค้าสามารถมาสั่งได้นะครับ แต่เราไม่ได้นำมาโชว์นะครับ เนื่องจากสินค้าใหญ่นะครับ เป็นลูกค้าเฉพาะที่จะใช้นะครับ นี่ครับโอ้จะกว้างมากใส่ได้เยอะมากเลยครับ เป็นเครื่องขนาด 4,500 กรัม ส่วนของที่แถมมานะครับ ก็จะมีชุดใบมีดที่ใส่ไว้ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแถมมาอีก 2 ชุดนะครับ อยู่ในถุงนี้ แล้วก็มีแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านนี้สำหรับใส่ข้างในนี้นะครับ ผม ทุกชิ้นสามารถเปลี่ยนใส่เองได้เลยนะครับ มีแถมที่กรองมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวขันตากขันเปลี่ยนใบมีดเนาะ ตรงนี้มีมาให้หมดเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้ เราก็จะมาเทสสินค้ากันนะครับ ปิดฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราต้องให้เข้าล็อกดีๆนะครับผม เข้าล็อกแล้วนะครับ ล็อก 3 ด้านนะครับ สวิตช์ก็มีแค่ปุ่มเดียวนะครับ เปิดปิดเฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว reset นะครับ ถ้าเครื่องร้อนเกินไป ใช้นานเกินเนี่ยครับ มันจะตัดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามันตัดปุ๊บเราก็พักสักแป๊บหนึ่งสัก 5 นาทีก็ได้แล้วเราก็กดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถใช้งานได้ต่อเลยนะครับ ครับผมจะเปิดแล้วนะครับ เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นโหขนาดใหญ่เนาะเครื่องมันแรง ใบมีดจะไม่มีความคมนะครับ แต่จะเน้นใช้ความแรงความเร็วนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านเบสท์เครื่องครัวหรือแชทเข้ามาใน Facebook ก็ได้ครับ เบอร์โทรติดต่อของร้านค้า 086-4789069 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 086-4298698 นะครับผม